สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย และพบกับต้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต้อยจะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินใกล้เขาหลวง หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบค่ะ และยังใกล้กับชุมชนด้วย ที่ดินผืนนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จจะมีพื้นที่มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่นะคะ อยู่ที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคะ เรามาชมด้านหน้าแปลงกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนน เป็นถนนคอนกรีตนะคะ กว้างสองเลน ความกว้างประมาณหกเมตรค่ะ จะมีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงเราจะหันไปทางทิศเหนือค่ะ เขาที่เห็นเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ เป็นเขาหลวงค่ะ เขาก็จะพาดยาวแบบนี้เลยนะคะ เห็นวิวเขาสวยมาก แถวนี้จะอยู่โซนชุมชนนะคะท่านผู้ชม จะมองเห็นเพื่อนบ้าน ออกไปจากตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรค่ะ ก็อาจจะเป็นถนนลาดยางนะคะ เลี้ยวซ้ายไปจากถนนลาดยางเนี่ยสามารถไปทะลุเส้นถนนเส้นกกพระทับทันได้นะคะ ที่แปลงนี้นะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่กับอีก ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ แต่ว่าจะมีสองโฉนดรวมกันนะคะ โฉนดใบที่หนึ่งนะ ก็จะเป็นแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ ห้า ไร่สองงานกับ เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ จะไปสุดที่ต้นตาลต้นนู้นนะคะท่านผู้ชม ห้า ไร่สองงาน เก้าสิบสอง ตารางวา ก็จะมาสิ้นสุดตรงเส้นขอบที่เป็นเอ่อต้นอ้อยตรงนี้นะคะ โฉนดอีกใบหนึ่งก็จะมีเนื้อที่ สาม ไร่หนึ่งงานกับ สามสิบสาม ตารางวาค่ะ ก็คือผืนนี้นะคะ ที่กำลังปลูกอ้อยอยู่ จะไปสิ้นสุดตรงเส้นที่เป็นเอ่อเสาไฟฟ้าฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวต้อยจะพาไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง รวมกันทั้งหมดก็คือ เก้า ไร่กับ ยี่สิบห้า ตารางวา หน้าแปลงถ้ารวมกันทั้งสองโฉนดจะติดถนนกว้าง สามร้อยสิบ เมตรเลยนะคะ ด้านหลังจะกว้าง สามร้อยยี่สิบ เมตร คร่าวๆนะคะท่านผู้ชม ฝั่งทางนี้ฝั่งทางทางด้านขวานะคะ จะลึกเข้าไป สี่สิบ เมตรค่ะ และฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ที่อยู่ทางทิศตะวันตกจะลึก ห้าสิบ เมตรค่ะ แปลงนี้จะหน้ากว้างมากๆเลยนะคะ พื้นที่จะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรกว่าๆนะคะท่านผู้ชม สีขาวๆนี่คือถนนนะคะ อันนี้ก็คือดินระยะห่างก็ประมาณเมตรหน่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีต หันไปทางขวามือนะคะ ก็จะมีชุมชนอยู่นะ จะมีชุมชนนะคะ เห็นไหม เห็นมีชุมชนอยู่ ด้านหลังนี้ก็มีชุมชนนะคะ จากตรงนี้เลี้ยวไปขวามือออกไปประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลจะเป็นถนนลาดยางนะคะ ถนน ถนนเส้นนั้นสามารถออกไปถนนเส้นโกกพระทับทันได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าจะเดินทางไปตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์ก็ไปเส้นนั้นได้ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่อยู่ด้านหน้าแปลงที่อยู่ตรงข้ามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวเขาหลวง หลักเขตที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ ระหว่างแปลงห้าไร่กับสามไร่จะอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้คือหลักเขตที่อยู่ตรงกลางเลย จะลึกจากตรงนี้ไปที่หน้าถนนนะคะ ประมาณห้าสิบเมตร อันนี้คือฝั่งทางด้านขวามือของแปลงห้าไร่นะคะ จะติดกับแปลงสามไร่นะ แล้วก็ ทางด้านหลังของฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ จะสุดตรงต้นตาลต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ความลึกก็เท่ากันเลยห้าสิบเมตรนะคะ ส่วนทางด้านหน้านะคะท่านผู้ชม จะกว้างติดถนนหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะ เฉพาะโฉนดแปลงห้าไร่นะ จะกว้างหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะ ด้านหลังก็เท่ากัน ส่วนโฉนดใบที่สองนะคะ แปลงสามไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวา ตรงนี้ฝั่งที่ติดกับแปลงห้าไร่ก็จะลึกห้าสิบเมตร ส่วนทางด้านขวาริมสุดด้านนู้น แนวต้น ต้นเสาไฟฟ้านู่นเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะจะลึกจากถนนเข้ามาสี่สิบเมตรนะคะ ด้านหน้าจะกว้างหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะคะท่านผู้ชม จากตรงนี้นะคะ ไปจนถึงมุมตรงนู้นนะคะ จะกว้างหนึ่งร้อยสามสิบเมตร ส่วนด้านหลังจะกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรค่ะ รวมกันแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะยาวติดถนนสามร้อยสิบเมตร ส่วนด้านหลังจะยาวสามร้อยยี่สิบเมตรนะคะ ความกว้างก็จะพอๆกัน แนวด้านหลังของแปลง เอ่อโฉนดแปลงสามไร่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมจะชิดแนวรั้วของเพื่อนบ้านนะคะ จะชิดแนวรั้วเลย แนวขอบเขตของทางด้านขวา จะอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ค่ะ ลึกเข้าไปนะคะ ชิดรั้วของเพื่อนบ้านตรงนู้นก็คือประมาณสี่สิบเมตรนะคะ ด้านหน้าทางนู้นก็จะเป็นโฉนดแปลงห้าไร่ค่ะ ที่อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกนะคะ รวมทั้งหมดเก้าไร่นี้จะเห็นวิวเขาหลวงชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม ต้อยพามาชมอขอบเขตที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นโฉนดของแปลงห้าไร่นะคะท่านผู้ชมจะอยู่ ด้านข้างของต้นตาลค่ะ ต้นตาลที่ชี้กันเมื่อกี้นะ ตอนนี้ต้นตาลกำลังออกลูกนะคะ อ่าหลักเขตจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นตาลอยู่ในที่เรา มองจากตรงนี้ออกไปที่หน้าถนนนะคะ ประมาณห้าสิบเมตรนะคะท่านผู้ชม แนวเขตทางด้านหลัง ประมาณนี้นะคะ ตรงไปด้านหลังจะเป็น เสาปูนที่เป็นต้นไม้ต้นเล็กๆ ในจอเห็นไหมเอ่ย ต้นไม้ต้นเล็กๆต้นนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเนื้อที่เก้าไร่ยี่สิบห้าตารางวาค่ะท่านผู้ชม เหมาะกับการ สร้างบ้านนะคะ หรือจะทำการเกษตรก็ได้ ถ้าน้ำที่จะใช้ทำการเกษตรเนี่ย ส่วนมากเขาจะขุดน้ำบาดาลกันนะคะ แต่ถ้าใช้อุปโภคบริโภคก็จะเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่าน หรือใครจะพาเพื่อนพาญาติมาช่วยกันหารก็ได้ เพราะว่าแปลงนี้คือหน้ากว้าง หน้ากว้างมากๆนะคะท่านผู้ชม กว้างติดถนนยาวสามร้อยสิบเมตรเลยนะ เลี้ยวซ้ายออกไปนิดเดียวก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ที่เห็นขาวๆ ตรงกลางจอเนาะ จะเป็นถนนลาดยางแล้วก็ได้วิวเขาหลวงด้วยนะคะ เห็นเขาชัดมาก ใกล้เขามากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของแปลง แปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลศาลาแดง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะอยู่ ห่างจากตัวอำเภอโกรกพระ สิบห้า กิโลค่ะท่านผู้ชม ถ้าจะเดินทางไปตัวอำเภอเมืองอุทัยธานี สามสิบเจ็ด กิโลนะคะ ถ้าเดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม เรามาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงนะคะ ที่ดินที่ต้อยพาไปชมเมื่อกี้ รวมแล้วเนื้อที่ เก้า ไร่กับ ยี่สิบห้า ตารางวา อยู่ที่ตำบลศาลาแดง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ น่าจะกว้างติดถนน สามร้อยสิบ เมตรเลยนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่าน ใกล้เขาหลวงเป็นวิวเขาตะการตาแบบนี้นะคะ อยู่ในชุมชนด้วยค่ะ ในส่วนของราคานะคะที่แปลงนี้ขายไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาชมที่ดินสามารถนัดวันกับต้อยนะ ขอล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะคะท่านผู้ชม ติดต่อได้ทั้งทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวต้อยเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้ต้อยขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ